แล้วแบบเวลาไปเที่ยวเงี้ยคนก็รู้จักเราเยอะในมีไหมที่เดินมาแบบ
ลองดีอ่ะ
ครัวเราอยากลองดีอ่ะก็คืนนี้เจอกันมีไหม
เมื่อเมื่อคืนเลยหนูไปเที่ยวมาเอาเรื่องเมื่อคืนเลยเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่จะรู้เพราะว่าหนูไปเมื่อคืน
ว้าว
ที่ไหน
หนูไปเที่ยวเมื่อคืนแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเดินเข้ามาว่าติช่า how are you แล้วฉันเก็บเชียอีกแล้ว
ฝรั่ง
ไม่เป็นลูกครึ่งแต่ถึงว่าจำไม่ได้คือมันจะมีเคสพวกเราเคยเจอไหมคนมา
อ๋อ
say hi เราอะแล้วเขารู้จักเราแต่เราไม่รู้จักเขาอะ
อ๋ออืม เราจำชื่อเขาเจอเคยเจอที่ไหนจำไม่ได้
จำไม่ได้เนี่ยจำไม่ได้ในฐานะที่ว่าเคยเจอหรือว่าเคยกินกันแล้ว
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
โอ้ไม่เคยกินโอเค
หนูกินคนน้อยมากคนไม่เชื่อนะหนูกินคนน้อยมาก
นับได้นี่ประมาณกี่คน
ไม่ไม่เกินนิ้วมือนิ้วเท้าอ่ะ
ยี่สิบไม่เกิน
ไม่ถึง
ไม่
ไม่
ไม่ถึง
ถึง
ถึงยี่สิบโอเค
น้อยมากนะกับความเป็นความของหนูคือ
เออ
เออเออ
เอาจะพูดเลยนะคนอาจจะคิดว่าโอ้มันเยอะมากสำหรับติช่ามันน้อยมากนะกับสิ่งที่ฉันอยากอะ กับสิ่งที่ฉันหักห้ามใจได้แล้วอะไม่งั้นมัน
เออ
เออเออ
เกินร้อยแน่นอนโอเคโอเค
โอเค เกตอ่ะฝรั่งคนนั้นลูกครึ่งคนนั้นเข้ามาทักเมื่อคืน
เขามาทักเขาบอก Hi Tisha how are you อย่างเงี้ยแล้วฉันแบบ Hi how are you อะไรเงี้ยเราก็ตอบไปเลยนะ
อืมอืม
แต่หนู